สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับเกม Specimen Zero นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมผีนะครับ ซึ่งเป็นเกมสยองขวัญที่ผมไม่เคยคิดอยากจะเล่นนะครับ แต่ผมก็ต้องเล่น เพราะผมไปเจอใน Facebook นะฮะ หรือ YouTube ต่างๆนะครับ ว่า เออ มันก็น่าลองดูนะครับ และอีกอย่างนึงครับ เห็นบรรทัดที่สองไหม นั่นแหละ Multiplayer มันสามารถเล่นกับคนอื่นๆได้นะครับ ก็คือเล่นกับเพื่อนเราได้นะครับ แล้วผมจะทำเสียงนี้ทำไม เดี๋ยวผมจะเลื่อนโทรศัพท์ อันนี้คือในโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนโทรศัพท์ให้ดูข้างบนนะ ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มกี่ยามนะฮะ ดูดีๆ เมื่อกี้โผล่มาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เห็นปะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ โอ้ย ทำใจ <laughs> ส่วนการเลือกภาษานะครับ language ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมเลือก English นะครับ ก็พอได้นะครับ แต่ก็พออ่านได้แต่แปลไม่ค่อยได้ ก็ New Game ไปเลยแล้วกัน เพราะว่า Multiplayer ก็ยังไม่ลองนะฮะ ก็ New Game โอ้ มี Ghost นะฮะ ก็จะเป็น Easy Normal Hard Nightmare เอา Easy ก่อนไหมนะฮะ เอา Easy ก่อนวะ เอา Easy ก่อนละกัน โอเค โอเค ผมก็อ่านไม่ออกอะนะฮะ ก็ โอ้ย พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเค เราเหมือนเราจะนอนอยู่ในห้องณห้องแห่งหนึ่ง ซึ่งในห้องนี้มันมีประตูนะฮะ ก็เล่นแบบนี้เลยนะครับ Trapdoor อ่านไม่ออกอะ ทำไง เปิดต่อ อันนี้ อ๋อ ต้องการกุญแจ อันนี้คืออะไร ดูกระเป๋าได้ โอเค อันนี้คือ อ๋อ เข้าใจละ คืออันที่เรืองแสงเขียวๆก็คือเก็บได้ อ่าเนี่ย โอเค จบจบอ๋อ มีแบตด้วยนะครับ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ก็คือหมอบนะครับ <coughs> เป็นการนั่ง อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วเราสามารถปิดประตูได้ไหม อ๋อ เราสามารถปิดประตูได้ <laughs> นะครับ ก็ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะฮะ I need เอ้ย ก็กุญแจเมื่อกี้ไม่มีเหรอ หรือว่าต้อง หรือว่ามีอะไร ยังไง หรือมีอะไร เฮ้ย หรือเปิดชั้นได้ อ๋อ เปิดชั้นได้ฮะ เอ่อ แป๊บหนึ่ง โอเค หยิบมา แล้วอีกอันหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค โอ้ ไม่มี โอเค เปิดเลยนะครับ สักครู่นะ ที่บอกว่าแป๊บหนึ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกลัว <laughs> กลัวเปิดเลย โอเคนะ เอานะ เอายัง เอายัง หนึ่ง สอง สาม เปิดขึ้นมาก็จะเจอ โอ้ อู้ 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 ลื่น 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 มันลื่นมากครับ โอ้ ตู้นี้ไม่มีอะไรนะฮะ ประตูนี้เปิดได้นะครับ คำเตือนนะฮะ คลิปนี้อาจจะมีการแหกปากของผมนะ ไม่ได้แหกปากเพราะหัวร้อนนะครับ แต่แหกปากเพราะผมตกใจ อะไรอะ พื้นที่เก็บไม่พอเหรอ ก็เล่นเกมแนวนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเล่นไก่หรือไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ ปิดก่อน เดี๋ยวไฟหมด เดี๋ยวแบตหมด ฮัลโหล โอเค เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อ๋อ เตียงก็คือมันจะมีสีส้มๆ ก็คือสามารถที่จะแอบได้นะครับ โอเค เป็นเหมือนกันทุกเตียงนะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเปิดไม่ได้ อ๋อ เปิดได้ เปิดได้ อันแน่ ในตู้ ไม่มี เอ้ย มีเว้ย มันคืออะไร มันคือ มันคืออะไรไม่รู้ ได้ยินเสียงอะไรอะ เสียงน้ำ เฮ้ย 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 อันแน่ตัวอะไร โอ้ ตัวอะไร มันคือตัวอะไร ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อยู่ในความมืด เวรกรรม ไม่กล้าเปิด เปิดนะ โอเค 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 เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไร ตามหลังมา อันนี้คือล็อกเหรอ น่าจะล็อก เฮ้ย มันคือ โอ้ ไม่นะ ผมสามารถแอบ มันจะมองเห็นผมไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องมอง มันคือตัวอะไรอะ มันเดินไปเหรอ เฮ้ย มันมองไม่เห็นผมวะเฮ้ย หรือว่าเพราะว่าผมเลือกเป็น easy หรืออะไรยังไง ตัวอะไรวะเนะ เฮ้ย ขนลุก อันนี้คือ อันนี้คืออะไร โอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย ตกใจหมดเลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันกลับมา โอ้โห <gasps> ไม่ ปิดประตู ปิดประตู โอ้พระเจ้า โอ้โห ขนลุก ขนลุกสุดๆ กรุณารอสักครู่ อะไรคือสาม เหมือนว่าจะเริ่มใหม่ปะ อ๋อ โอเค อย่างนี้ก็ easy ก็คือเวลาตายของก็จะไม่ตกอะไรอย่างนี้ นั่นก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกัน เอาประเดิมเป็นคลิปแรกนะฮะ ก็ โอ้ย ใช้ได้ ก็ <laughs> อย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะครับ ก็เล่นหลายๆคนก็ได้ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ <laughs> โอ้ ขนลุกเฉย ไม่เจอกันคลิปหน้านะครับ เกมนี้แหละ ส่วน Call of Duty Mobile ก็ พักไว้ก่อนละกันนะครับ ฝึกเล่นเกมนี้ไปสักพักหนึ่ง ไม่ใช่แนวด้วย ก็ฝึกๆกันไป